มาค่ะ ก็ขออนุญาตนะคะ ลงคลิปยาวให้พี่น้องมาเป็นกำลังใจค่ะบัวผันอยู่ทุ่งนาข้าวเด้อจ้ะอยู่ทุ่งนาข้าวก็คือมีผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้า เอาไว้ทำไมล่ะบัวผันเอาไว้นี่ไงขอประทานอภัยนะคะ ก็จะใช้ผูกแบบนี้นะคะ เป็นพยุงนะคะ เป็นการทำหว่านปุ๋ยแบบดั้งเดิมนะคะ เป็นนาด้าน ซ้ายมือของบัวผันนะคะ นาแปลงนี้ก็ในส่วนที่ยังไม่มีน้ำก็คือยังไม่ใส่ปุ๋ยที่เขาก็จะต่ำนะคะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ เอาคันนาออกเขาก็จะไม่สวยเลยเพื่อนคนว่าเขาจะแดงนะคะ เพราะว่าพื้นดินไม่ได้บำรุงนะคะ เป็นการขาดการบำรุงนะคะ พื้นดินตรงนี้ก็จะมีความแตกต่างแล้วก็จะแยกออกนะคะ เพราะว่าในส่วนที่พื้นดินอื่นๆ เราก็ได้ใส่ปุ๋ยชีวภาพไปนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ตรงไปตรงนี้นะคะ ก็เป็นแปลงคะน้าเก่าค่ะบวา ดันออกนะคะ ใช้รถดันออกไปให้เป็นพื้นที่เดียวกัน ก็กลายเป็นแปลงนามี3แปลง ตอนแรกนะคะ ตอนแรกมี3ล็อกนะคะ ตัวนี้ดันออกไปเป็น2ล็อกนะคะ2ล็อกใหญ่ๆ ล็อกหนึ่งแล้วก็อีกล็อกหนึ่งนะคะ มาค่ะไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวค่ำมืดก็จะขออนุญาตลงหน้าแปลงนามาชมด้วยกันเลยนะคะ เป็นการหว่านปุ๋ยแบบโบราณค่ะ มาค่ะ ก็จะทำผ้าขาวม้านี่นะคะ ผ้าขาวม้าผูกกับถังนะคะ ผูกกับถังเพื่อจะทำไปพยุงค่ะ ไปพยุงไหลของเราน้ำหนักของปุ๋ยนะคะ หนักค่ะ วันนี้เอาถังเล็กค่ะ เอาถัง500ลิตรเนาะ เมื่อวานเอาถัง1,000ลิตรหนักมากเกินค่ะ บัวผันจะล้มเพราะว่า น้ำหนักตัวน้อยนะคะ แล้วก็รับปริมาณถังใหญ่เยอะนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะโอ้โห หมุนเลย <laughs> มาจากขออนุญาตลงแปลงหน้าเขานะคะทำการว่านเขาไปนะคะนี่น้องก็มาช่วยในการ ไดหญ้าออก โอ้โห ก็ดีอยู่เนาะมาค่ะ ก็ทำการว่านใส่ หว่านข้าวลงแปลงนาเลยเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ ก็หว่านไปเรื่อยๆนะคะ ให้ทั่วทั่วบ้างไม่ทั่วบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็ค่อยๆทำไป พื้นดินก็มีความชื้นอยู่นะคะ ตรงที่สูงก็ไม่มีน้ำนะคะ ตรงนี้ใหญ่ ต้นใหญ่มากเลยโดนปุ๋ยชีวภาพค่ะ ก็จะขออนุญาตในการ หว่านปุ๋ยไปนะคะโอ้ต้นหญ้าเยอะอยู่เนาะ ไม่ได้มาดูแลค่ะ ก็มีต้นพืชต้นหญ้าผสมกันไป ค่ะ ก็ มีหลากหลาย ตรงนี้เป็นคันนา ข้าวก็ไม่ค่อยงามมาก ก็ทำการหว่านไปนะคะ อายุข้าวก็ 70 วันแล้วนะคะนี่ แก่แล้วล่ะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ ก็จะใส่ปุ๋ยแล้วนะคะพี่น้อง น้ำนะคะ ในน้ำมีปลา ในนาก็มีข้าว เดี๋ยวรอสักพักค่ะ ตอนนี้ก็ปุ๋ย ตรงนั้นก็ใส่ไป ก็อยู่ประมาณ ใส่ปุ๋ยไป สัก1 สัปดาห์ได้ค่ะ1 สัปดาห์ได้ ข้าวงามมากเลยค่ะ ฝนก็ตกมานี่ก็ได้1 อาทิตย์พอดีเนาะ ได้7 วันพอดีค่ะ ฝนตกมา แปลงนาข้าวก็มีน้ำจ้ะ มีน้ำชุ่มฉ่ำดีมากเลย เป็นน้ำพอดีพอดีนะคะ มองดูตรง ที่หว่านปุ๋ยลงไป เม็ดปุ๋ยก็เตรียมที่จะละลายแล้วค่ะนี่ แป๊บเดียว2 วินาที ปุ๋ยก็ เตรียมที่จะละลายเนาะ ละลายเร็วมากเลย ถ้าพื้นดินไม่เปียกชื้น ข้าวปุ๋ยก็ยังละลายดีเนาะ ขอบคุณค่ะพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้ ก็ขอบคุณนะคะ มาเทปุ๋ย ไม่พี่น้อง ก็จะถอดออกนะคะว้าย นี่นะคะ ก็จะ เอาถังนะคะออกแล้วก็เตรียมตัวที่จะ เทปุ๋ยใหม่นะคะขออนุญาต ออกจากหน้ากล้องนะคะ ก็มีการแบ่งปุ๋ยแล้วค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้ เป็นปุ๋ยที่ละลายไวมากเลยค่ะ ตัวสอบนี้คือใส่มานะคะกลับด้านมาแล้วนะ ตัว นี่นะคะ ก็เป็นปุ๋ยเม็ดด้วยค่ะเป็นปุ๋ยเม็ด ก็จะ ครั้งหนึ่ง ก็ได้ไม่ถึง นาตัวนี้ก็ อยู่4 ไร่กว่านะคะ บัวผันก็มาทยอยใส่ปุ๋ยค่ะ ทยอยใส่นะคะต้องปิดต้องมีถุงยางนะคะ เพราะว่าเขาจะระเหยไว เขาจะระเหยไวนะคะ ก็จะเอา ออกไปก็จะไปด้านนู้น สักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่า ด้านนู้นไม่มีที่วางกล้องนะคะ ก็จะขอวิวตัวนี้ เอียงไปสักหน่อยนะคะขออนุญาตขอบคุณพี่น้องที่ส่งกำลังใจมาให้ตลอดนะคะก็เป็นการทำนาข้าวนาปีค่ะขออนุญาตคลิปยาวนะคะไว้ให้พี่น้องมาเป็นกำลังใจค่ะยามค่ำแล้วนะคะ 17 นาฬิกากว่าแล้วค่ะหลังจาก ไปทำงานเลิกมาแล้วก็มาดูแลแล้วก็มาใส่ใจนะคะใส่ใจข้าวของเราค่ะมาชมด้วยกันเลยนะคะบัวผันก็จะ ลงแปลงนานะคะลงหน้าแปลงนา วับก็จะสวม เอาผ้าขาวม้านี่นะคะที่ผูกไว้เป็น แล้วก็ สวมเข้าไปในตัวเลยนะคะแล้วก็ ใส่หมวกทับไปนะคะทำไมถึงใส่หมวกแดดไม่ค่อยร้อนแล้วก็ใส่เพราะว่าเม็ดปุ๋ย เขาจะร่วงลงมาโดนผมนะคะ ก็ต้องใส่กันไว้บ้างนะคะถ้าปุ๋ยเข้ามาโดนผิวหน้านี่ก็จะแสบนะคะเป็นปุ๋ยเคมีชนิดเม็ดมาชมด้วยกันจ้ะขออนุญาตลงหน้าแปลงนานะคะ มีรถพี่น้องผ่านไปผ่านมานะคะก็จะไปอีกสักนิดนึง ตรงนั้นสูงค่ะพี่น้องตรงนู้นสูง ข้าวสูงนะคะตรงนี้สูงมากเลย เป็นที่ใส่ปุ๋ยชีวภาพ ไปเยอะตรงนี้ข้าวก็เลยสูงค่ะ ตรงนู้นน่ะนะ ข้าวยังต่ำอยู่นะคะเพราะว่าปุ๋ยไปไม่ถึงเสียทีเนาะ พอมาถึงทีไรก็มาตรงนี้ตรงนี้ ก็เลยทำให้ข้าวงาม ข้าวงามตรงข้างบนนี่เลย มาถึงก็ ใส่ใจโอ้ยดูสิ ข้าวงามมากเลยใส่ปุ๋ยนิดเดียว เม็ดข้าวตัวมากเลยค่ะ โอ้ยไม่ใช่ค่ะโต ตัวมากเลย ก็ เป็นวิวเนาะเป็นวิวอ้าฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห เป็นหนามเนาะเป็นหนามธรรมชาติหนามไมยราบเนาะในพื้นดินนั่นนะคะขออนุญาตนะคะ ในการ จับกล้องนะคะหน้าก็เป็นเหงื่อนะคะเป็นธรรมชาติเลยค่ะเป็นการทำงานนะคะเป็นการลุยหน้างานนะคะลุยงาน ทำงานจริงนะคะ ลงมือทำจริงนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคะนาสูงค่ะ เพราะว่า กากากูกกูก <laughs> เป็นอะไรอ่ะบัวผันถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่า มี พืชหญ้าไงคะ พืชหญ้า มันจะตั้งอยู่ไหมเนาะ จ้าด้านนี้ก็จะเป็นวิวมืดหน่อยนะคะ เป็นแปลงนาสูงนะคะ ตรงนี้ แปลงนาสูง ไม่ใช่ค่ะ คันนาสูงแต่แปลงนาต่ำ ก็จะเดินไปทางนู้นสักนิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้มีความรู้สึกว่า มาที่ไหนก็ มาใส่ปุ๋ยตรงนี้ เป็นปุ๋ยชีวภาพใส่เยอะ เกิน เดี๋ยวข้าวโตน ข้าวโตนคืออะไรอ่ะใช่ไหม ข้าวโตนคือข้าวงามเกินไปอะ ข้าวงามเกินไปนะคะ คือข้าวโตน บ้านอีสานเรียกข้าวโตน เป็นพื้นที่ ต้นข้าวใหญ่มากค่ะ ต้นข้าวใหญ่มาก กอใหญ่มากจน มีความรู้สึกว่า น่ากลัวเพิ่นว่าดีใจนะคะ ดีใจ ดีใจที่ได้ข้าวต้นใหญ่นั่นเองนะคะ ก็แบกปุ๋ยนะคะ เป็นบรรยากาศ แบกปุ๋ย รอบนาเพิ่นว่า ใกล้จะ ดูสิ ต้นข้าวใหญ่2 นิ้วมือเลยนะคะ ไม่ได้พูดเล่นเลย กอใหญ่มากเลยค่ะ กอใหญ่มาก ต้นใหญ่มาก สูงขนาดไหนนี่ไง ผืนนะ ถึงไหลแล้วค่ะ ถึงไหลบัวผันแล้วนะคะ ก็สูงค่ะ ที่ใส่ปุ๋ยชีวภาพไป สูงมาทดสอบดู ว่า โอ้ ต้นข้าวกับปุ๋ย นี่นะคะ ใหญ่มาก กอข้าวใหญ่ กอข้าวใหญ่นั่งลงนี่ไม่เห็นบัวผันเลย กอข้าวใหญ่มากเลย นี่ตรงนี้ปักดำไว้นะคะ ที่พี่น้องมาช่วยปักดำนะคะ กอใหญ่มากเลย ที่มาช่วยปักดำนะนี่นะ เพราะว่าตรงนี้มันโบว่างไม่มีข้าวนะคะ บัวผันก็ยกจากส่วนที่เขาหนาแน่นนะคะ ยกมาเป็นต้น 2 ต้น 2 กีบ 3 กีบนะคะ แล้วก็ปักดำตรงนี้ไม่มีน้ำนะคะ ช่วงปักดำนี่เขาก็จะ แล้วทีนี้ฝนก็ตกมา โอ้โห ต้นข้าวใหญ่มากเลย กอข้าวนะคะ ต้นข้าวใหญ่ ลำข้าวใหญ่ อุดมสมบูรณ์ เพราะว่าได้รับปุ๋ยจากอะไรละบัวพันธุ์มันมาได้รับปุ๋ยจาก มูลสัตว์นะคะ มูลสุกรนะคะ เลี้ยงหมูป่าค่ะ ก็เลยนำมูลสุกรนั้นนะคะ ที่ฆ่าเชื้อในการตากแดดแล้ว จนผสมกับ ผสมกับพื้นดิน เพราะว่าตากบนพื้นดิน ไก่ก็ไปคุ้ยเขี่ยผสมกัน แล้วก็เป็นเนื้อที่เป็นผสมกับดิน แล้วก็เป็นมูลของสุกรนะคะ เป็นมูลของหมูป่าค่ะ ก็ทำเป็นปฏิกิริยารวมกัน มีทั้งดิน มีทั้ง พืช แล้วก็มีทั้งมูลสัตว์ของมูลของสุกรนะคะ ได้ ผลมากเลยค่ะ ต้นข้าวใหญ่งามมากเลยค่ะ ที่เห็นไร่เลยเนี่ยค่ะ ที่เห็นเลยนะคะ ก็ข้าวสูงกว่าพื้นที่อื่นนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่เขียวเขียวอยู่ตลอดนะคะ ข้าวบัวผันตรงนี้เขียวในส่วนที่โดนปุ๋ยนะคะ ในส่วนที่โดนปุ๋ยชีวภาพ ต้นข้าวก็จะเขียวเขียวอยู่ตลอด แล้วก็จะมีความอวบอ้วนนะคะ เพราะว่าได้รับสาร จากปุ๋ยเคมีนั่นแหละ ปุ๋ยเคมีไม่ใช่ค่ะ จากปุ๋ยชีวภาพค่ะ ก็คือ ประเภท หมูนะคะ หมูป่าของเราก็ใช้ให้กินตามธรรมชาติ แล้วก็มีการผสมกับอาหารสัตว์นะคะ แล้วก็มีสารอาหารที่ครบถ้วน5หมู่ประมาณนั้นนะคะ ก็ ทำให้ เป็นมูลของสุกรของเรานี้ก็มีประโยชน์นะคะทำมาใส่ข้าว ต้นข้าวของเราก็ทำให้ต้นข้าวเราโตสูงใหญ่อวบอ้วน เขียวอยู่ตลอดนะคะ เขียวอยู่ตลอดทั้งแปลงในส่วนตรงที่โดนปุ๋ยชีวภาพนะคะ ในส่วนที่โดนมูลของสุกรนะคะ เขาก็จะเขียวอยู่อย่างนั้น แล้วก็ต้นใหญ่ลำใหญ่อวบอ้วนนะคะ นี่เลยนะคะ ต้นข้าวที่จากธรรมชาติเลยนะคะ ตรงนี้ ก็คือใส่ปุ๋ยเคมีไปนิดเดียวเท่านั้นเอง ต้นเขาก็ถึงบาไหลของบัวผันแล้วนะคะ บัวผันสูงเพียงแค่ 153 เพียงเท่านั้นเอง ข้าวนี้ก็จะสูงประมาณ 80 เซนได้แล้วนะคะ ใช่เลยค่ะ สูงมีความสูง อายุข้าวก็เพียง 70 กว่าวันนะคะ 70 กว่าวันเท่านั้นเองนะคะ ต้นข้าวก็ใหญ่โตสูง เป็นการใส่ปุ๋ยตามธรรมชาติคือชีวภาพนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย แต่ใส่อยู่ใส่ในจำนวนที่น้อยนิดนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะมากมายเลยนะคะ เพราะว่า บัวผันลดต้นทุนในการทำนาข้าวค่ะ ไม่ใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ ปีนี้ก็ จะใส่ปุ๋ยในปริมาณที่น้อยลงนะคะ ถ้าพี่น้อง ก็เพราะว่าลดต้นทุนในการทำนาค่ะ ปีที่แล้วใส่เยอะก็ได้ผลผลิตเยอะนะคะ ถ้าพี่น้องอยากได้ผลผลิตเยอะก็ใส่ปุ๋ยเยอะนะคะ ได้ผลผลิตแน่นอน ในส่วนที่ ใส่ปุ๋ยน้อยก็คงจะมาดูด้วยกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะได้ผลผลิตไหม ก็มาชมเมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วก็มาดูในช่วง ตั้งท้องข้าวตั้งท้องต่อไปนะคะ ช่วงนี้ใกล้แก่ค่ะ เป็นข้าวแก่พอประมาณนะคะ ขอบคุณค่ะอุ้ยมีความสุขนะคะ เห็นนกบินนะคะ นกฝูงหนึ่งนะคะ ประมาณ10ตัวนะคะ เดิน บินผ่านไปบนศีรษะเลยก็เลยยิ้มนะคะ ส่งยิ้มให้กับทุกคนนะคะ ส่งความสุขกับรอยยิ้มให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้บัวผันนะคะ กดไลค์กดแชร์ขอบพระคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ